ในช่วงของคาราวานความอร่อยในวันนี้นะคะเราจะพาผู้ชมไปพบกับบรรยากาศที่ทั้งอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มใจกับทีมงานของภูเขาทองค่ะที่ทําอาหารอร่อยๆสดๆใหม่ๆนะคะได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจไปพร้อมๆกับผู้ให้และผู้รับกันเลยละคะ่ะช่วงคาราวานความอร่อย สวัสดีครับบริษัทไทยเทพรถจำกัดมหาชนนะครับได้รับข่าวนะครับจากศูนย์พักพิงนะครับที่ประสบภัยน้ําท่วงครับให้มาดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับภูเขาทองยังมีการทําอาหารให้กับแพทย์ที่มีจิตอาสาครับพวกเราภูเขาทองพร้อมไหมไปคุณผู้ชมครับช่วงคารวานความอร่อยในวันนี้ขอแซงคิวน้องชมพู่เพื่อตามคารวานภูเขาทองมาที่ศูนย์พักพิงสัตว์ชั่วคราวแมนสีกันก่อนนะครับเพราะหลังเกิดเหตุมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ ไม่เพียงคนเท่านั้นนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนสุนัขและแมวก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการน้ำท่วมเช่นเดียวกันครับวันนี้ทางบริษัทไทเทพร,รถจจำกัดมหาชนจึงพร้อมใจกันมาปรุงเมนูอาหารเพื่อเลี้ยงสัตวแพทย์และจิตอาสาทุกท่านที่มาช่วยดูแลน้องหมาน้องแมวที่ศูนย์แห่งนี้ด้วยล่ะครับ ส่วนยพักพิงสัตว์ชั่วคราวแมนสีของเราก็เปิดมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมครับออผมทำเนื้อที่ส่วนแรกส่วนใหญ่ในการดูแลเรื่องของสัตว์ป่วยโดยทํางานร่วมกับหมอซึ่งจะมีหมอประจําแต่ละวันมาช่วยด้วยรวมทั้งมีอาสาสมัครนิสิตสระแพย์มาช่วยงานด้วยผมคิดว่าจริงๆต้องเริ่มต้นเลยตั้งแต่การที่เราจะเลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องเลี้ยงแบบ ถูกต้องแล้วก็มีความรับผิดชอบคือไม่ใช่เลี้ยงแบบว่าแค่มีเขาอยู่เป็นเพื่อนอยากเล่นกับเขาเมื่อไหร่ก็เล่นเขาคือสิ่งมีชีวิตหนึ่งชีวิตที่มาอยู่กับเราถ้าท่านไม่สามารถเลี้ยงได้หรือไม่สามารถดูแลได้ก็อยากจะให้พยายามหาหน่วยงานซึ่งเขาสามารถดูแลแทนได้อย่าปล่อยเขาออกไปโดยที่ไม่มีใครดูแลนะครับก็จะกลายเป็นสุนัขจรจัดสุดท้ายจะเป็นปัญหาต่อสังคมนะครับ ก็คือวันจันทร์ถึงสุ์แต่ว่างานเนี่ยมีทั้งหมดแบบทุกวันเลยนะคะแต่ว่าตัวหนูมาได้แค่5วันนะคะมันก็ได้เป็นประสบการณ์นะคะเพราะว่ามันมีห้องแบบรักษาด้วยงเงี้ยหนูก็ได้แบบเออลองเข้าไปช่วยเหมือนเป็นพยาบาลเหมือนเป็นผู้ช่วยเยงคะเป็นพยาบาลอย่างน้อยะคะ่ะก็คืออยากให้แบบไม่ทิ้งกันนะคะให้แบบช่วยดูแลเขาด้วยคือถ้าเกิดว่าที่บ้านน้ำท่วมจริงๆก็คือพยายามหาศูนย์ที่พักพิงสัตว์เลี้ยงอะค่ะเพราะว่าศูนย์อย่างเงี้ยก็คือแบบช่วยดูแลให้เราได้ค่ะก็ขอให้ทุกคน เนื่องจากที่นี่มีทั้งอาสาสมัครรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่นะครับเมนูอร่อยที่ทางภูเขาทองนำมาปรุงให้ทุกเพศทุกวัยรับประทานได้ก็คือข้าวผัดหมูสูตรภูเขาทองและกะเพราไก่ไข่ดาวนั่นเองครับเห็นจากลีลาและความตั้งใจแล้วเชื่อว่าอาหารกลางวันมื้อนี้ต้องอร่อยไม่แพ้มื้อไหนๆแน่นอนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกะเพราไก่สูตรภูเขาทองครับเป็นยังไงบ้างครับน่าทานไหมครับเป็นยังไงครับข้าวผัดภูเขาทองหน้าตาหน้ารับประทานไหมครับ เมื่อปรุงเมนูอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับเหล่าอาสาสมัครทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ก็ได้เวลาชิมเมนูอร่อยกันแล้วล่ะครับใครที่ชอบเมนูไหนก็เลือกตักกันตามสบายไม่จำกัดจำนวนครั้งไม่จำกัดปริมาณกินได้ไม่อั้นกันเลยล่ะครับอร่อยค่ะสะอาดด้วยร้อนๆเลยค่ะก็ขอบคุณภูเขาทองมากค่ะแล้วก็ทุกๆคนที่มาช่วยกันนะคะทั้งหลายๆฝ่ายช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะขอบคุณสอภูเขาทองคร<อ>ั<อ>บ<ๆ> เราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือให้สังคมของเราดีขึ้นได้นะครับมาช่วยกันโคละไม้โคละมือวันหนึ่งประเทศไทยของเราจะกลับมาปกติสุขได้ดั่งเดิมแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญมากกว่านี้ก็คือ ความประทับใจสิ่งที่เติมเต็มให้แก่กันนะคะในช่วงที่ลําบากเนี่ยแหะค่ะจะอยู่ในหัวใจของพวกเราคนไทยไปอีกนานนะคะนี่คือสิ่งดีๆที่มอบให้แก่กันยังไงก็ขอขอบคุณในฐานะคนไทยคนหนึ่งบ้านบุบเองก็ประสบอุทกภยัยเช่นเดียวกันนะคะขอขอบคุณสําหรับผู้ที่มีจิตอาสาทุกท่านที่ทําความดีอย่างนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆอย่างนี้กลับคืนไปสําหรับผู้ให้ด้วยนะคะเอาเป็นว่ากําลังใจต้องสู้ๆนะคะสําหรับหลายๆพื้นที่ที่ยังระดับน้ํายังไม่ลดลง แต่ก็อย่าท้อถอยนี่คือสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้จากรายการอร่อยแน่ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้ารายการอร่อยแน่ของเรายังมีเมนูต่างๆอีกเยอะแยะมากมายมอบให้กับคุณผู้ชมอยู่ค่ะ